สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคุณผู้ฟัง ช่อง Srrha นำเรื่องเล่าดีๆมาฝากกันอีกแล้วนะคะ สำหรับชาวพุทธนะคะ ซึ่งนับถือพุทธศาสนาเนี่ย เราจะมีหิ้งพระอยู่ประจำบ้านใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะใช้ในการกราบไหว้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำบ้านหรือพระประจำบ้านนอกจากธูปเทียนแล้วนะคะ ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือดอกไม้ค่ะ คุณผู้ฟังใช้ดอกอะไรกันบ้างในการบูชาพระ แล้วดอกไม้นั้นเป็นลักษณะไหน เรามาดูกันนะคะว่าที่เราปฏิบัติอยู่ เป็นเรื่องที่สอดคล้องกับความเชื่อของคนสมัยโบราณหรือเปล่านะคะ ที่นำมาเสนอเป็นความเชื่อของคนโบราณนะคะ แล้วก็แนะนำต่อๆกันมา คุณผู้ฟังจะเชื่อหรือไม่เชื่อหรือจะยังไงก็พินิจพิจารณาเอาเองนะคะ คนโบราณแนะนำว่าการที่เราจะเอาดอกไม้มาใช้บูชาพระนะคะ ต้องเป็นดอกไม้ที่สดใหม่ สวยงาม ดังนั้นคนที่จะหาดอกไม้มาบูชาพระจะต้องพิถีพิถันในการเลือกดอกไม้ที่งดงามเป็นพิเศษ เพื่อที่จะถวายหรือบูชาต่อพระ โดยเชื่อว่าดอกไม้ถวายพระจะต้องงามงาม เพื่อที่จะช่วยให้ชีวิตเราสวยงามตามไปด้วยเหมือนดอกไม้ค่ะคุณผู้ฟังหากคุณผู้ฟังเลือกดอกไม้ที่เหี่ยวเฉา คนโบราณเชื่อว่าชีวิตก็จะโรยราไปตามดอกไม้ด้วยเช่นกัน ความเชื่อนี้สืบทอดกันมา เพื่อที่จะให้คนรุ่นต่อๆไปนะคะ ได้พินิจพิเคราะห์ แล้วก็พิจารณาพิถีพิถันในการที่จะบูชาพระสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำบ้านค่ะ ซึ่งก็มีความเชื่ออีกว่าดอกไม้ยังไงที่จะเป็นสิริมงคลแล้วเป็นในรูปแบบไหน เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ความเชื่อแรกเชื่อว่าคนที่บูชาพระด้วยดอกไม้ที่มีสีสวย เช่น บูชาพระด้วยดอกไม้พลาสติก หรือดอกไม้ประดิษฐ์ ต่อไปในภายภาคหน้า คนนั้นจะได้อะไรก็ล้วนแต่มีรูปร่างลักษณะดี มีรูปสวย แต่คุณภาพไม่ดีค่ะดังสุภาษิตว่าสวยแต่รูปจูบไม่หอมนะคะ ความเชื่อที่สองเชื่อว่าหากคนบูชาพระด้วยดอกไม้มีกลิ่นหอม ต่อไปในภายภาคหน้า คนนั้นจะได้อะไรก็ล้วนแต่มีคุณภาพดี แต่รูปร่างลักษณะไม่สวยค่ะ ไม่งดงามอย่างเช่นดอกไม้ ดังสุภาษิตที่ว่าถึงรูปชั่วตัวดำแต่น้ำใจดีค่ะ ความเชื่อต่อมานะคะ เชื่อว่าคนที่บูชาพระด้วยดอกไม้ที่กำลังสดชื่นเบ่งบานนะคะ ต่อไปในภายภาคหน้า ผู้นั้นจะได้อะไรก็ล้วนแต่เป็นของใหม่ๆ ไม่ต้องใช้ของที่ผู้อื่นใช้แล้ว ไม่ต้องใช้ของมือสองค่ะ ความเชื่อต่อมา คนที่บูชาพระด้วยดอกไม้ที่มีลักษณะบอบช้ำนะคะ หรืออาจจะมีบางส่วนที่เหี่ยวแห้งติดมาด้วยอย่างเงี้ยค่ะ เชื่อว่าคนคนนั้นต่อไปภาคหน้าเนี่ยนะคะ เมื่อจะได้อะไรก็ล้วนแต่เป็นของเก่าๆ เหี่ยวๆ แห้งๆ เป็นของที่ผ่านมือผู้อื่นมาแล้วค่ะ ดังนั้นในการเลือกดอกไม้ไหว้พระนะคะ ดอกไม้มงคลที่มีความหมายดี ควรจะเลือกนะคะ เพราะมันเป็นสิริมงคลแก่ตัวของคนที่จะนำมาบูชาค่ะ เชื่อว่าจะนำความโชคดีต่างๆมาให้ และดอกไม้แต่ละชนิดเขาก็มีความหมายแตกต่างกันนะคะ อย่างเช่นดอกบัวค่ะ เชื่อว่าคนที่บูชาพระด้วยดอกบัวเนี่ยนะคะ จะพบแต่ความสำเร็จ ซึ่งดอกบัวเป็นไม้มงคลเปี่ยมด้วยคุณค่า แล้วก็เป็นสัญลักษณ์แห่งความบริสุทธิ์ค่ะ สัญลักษณ์แห่งพลังสร้างสรรค์ เป็นดอกไม้ที่มีคนนิยมนำมาบูชาพระมากที่สุดเลยค่ะ ต่อมาก็เป็นดอกดาวเรืองนะคะ คนที่บูชาพระด้วยดอกดาวเรือง เชื่อว่าจะพบแต่ความรุ่งเรือง การบูชาพระด้วยดอกดาวเรืองจะเสริมให้ชีวิตเจริญก้าวหน้า มีเงินมีทอง ทำอะไรมีความรุ่งเรืองสดใสค่ะ สำหรับคนที่บูชาพระด้วยดอกพุธนะคะ เชื่อว่าจะส่งผลให้มีแต่ความเจริญความมั่นคง ความแข็งแรงสมบูรณ์ ซึ่งการจะใช้ดอกพุธแนะนำให้ใช้ดอกพุธสีขาวนะคะคุณผู้ฟัง สำหรับคนที่บูชาพระด้วยดอกมะลิ เชื่อว่าจะพบแต่ความสุขสดชื่น ไม่ว่าจะเป็นมะลิซ้อนมะลิลาหรือมะลิธรรมดาก็ตามนะคะ ก็เชื่อว่าจะเป็นสิริมงคลที่จะทำให้คนในบ้านมีแต่ความบริสุทธิ์ มีความรักต่อกัน มีความผูกพัน ความเหนียวแน่นในบ้านนะคะ ความรักความสามัคคีของคนในบ้านค่ะ คนที่บูชาพระด้วยดอกรักนะคะ ตามความเชื่อบอกว่าการที่บูชาพระด้วยดอกรัก คนคนนั้นจะได้ความรักจากคนรอบข้าง และเต็มเปี่ยมไปด้วยความสุขค่ะ คนที่บูชาพระด้วยดอกกุหลาบนะคะ เชื่อว่าจะเป็นคนที่มีเสน่ห์แก่ผู้พบเห็นค่ะ ใครเห็นใครก็รัก ใครเห็นใครก็เอ็นดูนะคะ คนที่บูชาพระด้วยดอกแก้ว ดอกแก้วมีความหมายถึงความดีความสูงค่า ความมีจิตใจแจ่มใสบริสุทธิ์ดุจดังแก้ว เพราะฉะนั้นคนที่บูชาพระด้วยดอกแก้ว ก็จะพบสิ่งที่ดีงามกับคุณผู้ฟัง จะพบกับคนที่มีจิตใจแจ่มใสนะคะ ส่วนคนที่บูชาพระด้วยดอกกล้วยไม้นะคะ เชื่อว่าจะพบแต่ความสำเร็จ ดอกกล้วยไม้เป็นสัญลักษณ์ที่สื่อถึงมิตรภาพ ความงดงามและความบริสุทธิ์ค่ะ ส่วนคนที่บูชาพระด้วยดอกจำปี เชื่อว่าจะทำให้ชีวิตรุ่งเรือง การงานก้าวหน้าและมีความมั่นคงในหน้าที่การงานค่ะคุณผู้ฟัง สำหรับคนที่บูชาพระด้วยดอกบานไม่รู้โรย ตามความเชื่อบอกว่าจะช่วยเสริมด้านความรักของผู้ที่อยู่อาศัยในบ้านในครอบครัวนั้นนะคะ ทำให้คู่รักสามีภรรยามีความผูกพันมั่นคงต่อกันค่ะ สำหรับคนที่บูชาพระด้วยดอกจำปานะคะ เชื่อว่าจะนำโชคลาภมาสู่ครอบครัวค่ะคุณผู้ฟัง สำหรับคนที่บูชาพระด้วยดอกเข็ม ก็จะทำให้สมองปลอดโปร่ง เกิดความคิดอ่านที่ดี ความคิดเฉียบแหลม ซึ่งดอกเข็มเนี่ยก็เป็นดอกไม้ชนิดหนึ่งที่ประกอบใช้ในการไหว้ครูนะคะ สำหรับคนที่บูชาพระด้วยดอกเบญจมาศค่ะ ดอกเบญจมาศหมายถึงความยั่งยืนความคงทน ซึ่งดอกเบญจมาศเนี่ยเขาจะบานยาวนะคะ อาทิตย์สองอาทิตย์ นานกว่าจะร่วงโรย เพราะฉะนั้นความหมายของเขาก็คือคนที่บูชาพระด้วยดอกเบญจมาศก็จะมีความยั่งยืนมั่นคงค่ะ คนที่บูชาพระด้วยดอกลิลลี่นะคะ ก็เชื่อว่าจะพบแต่ความน่ายินดีในทุกเรื่อง พบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ สำหรับคนที่บูชาพระด้วยดอกพุดตาลค่ะ คนไทยเชื่อว่า ดอกพุดตาลเนี่ยเป็นดอกไม้สามสี เพราะฉะนั้นคนที่บูชาพระด้วยดอกพุดตาลก็จะพร้อมไปด้วยยศถาบรรดาศักดิ์ ซึ่งหมายถึงความมั่งคั่ง มียศศักดิ์สูง เมื่อเราบูชาพระบนหิ้งไประยะหนึ่งดอกไม้มันก็จะเหี่ยวแห้งใช่ไหมคะ คุณผู้ฟังก็อย่าปล่อยให้ดอกไม้เหี่ยวแห้งนะคะ คุณผู้ฟังต้องเอาดอกไม้นั้นออกมาแล้วก็เปลี่ยนเป็นถวายดอกไม้ชุดใหม่ ที่สดใสนะคะ คือให้สดใสอยู่เสมอ อย่าปล่อยให้เหี่ยวแห้งคาแจกันนะคะ แล้วดอกไม้ที่เหี่ยวแห้งที่คุณผู้ฟังเอาออกมาจากแจกันแล้วไม่ควรเอาไปทิ้งถังขยะนะคะ คนโบราณเนี่ยเขาแนะนำให้ไปลอยที่แม่น้ำนะคะ แต่สำหรับในสมัยนี้นะคะ การที่เราไม่ได้อยู่ใกล้แม่น้ำเนี่ยมันก็ไม่สะดวกตามความเชื่อของคนโบราณนะคะ ก็อาจจะเอาไปวางตามโคนต้นไม้ก็ได้ค่ะ การที่ไปวางตามโคนต้นไม้ ตามความเชื่อบอกว่าให้ขออนุญาตพระแม่ธรณีก่อน เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ฟัง คุณผู้ฟังปฏิบัติตามที่ Srrha ได้นำมาเล่ากันหรือเปล่าคะ หรือว่าเราอาจจะปฏิบัติไปอีกอย่างหนึ่ง อันไหนที่คิดว่าทำแล้วมันรู้สึกดี ทำให้ชีวิตเรา ดีขึ้น ถ้าเรามีความเชื่ออย่างนั้นเราก็ต้องดูแลหิ้งพระเราดีๆนะคะ หมั่นเปลี่ยนดอกไม้ให้มีความสดชื่นสดใสอยู่เสมอ การไหว้พระของเราก็จะนำมาซึ่งจิตใจที่สดใสนะคะ ไม่ขุ่นมัว ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆ แล้วก็สวัสดีค่ะ